เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเราก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warriors แปด หรือว่าเกมสามก๊กกันอีกเช่นเคยอีกแล้วนะครับ เราก็จะมาเล่นในเรื่องจิ้นก๊กกับ mission ที่สามต่อกันเลยครับ มีชื่อว่ายุทธการที่เขาชงฉูนะครับจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ระดับ Chaos ครับเหมือนเดิมไป ความทะเยอทะยานของกองซุนเอียนผู้โง่เขลานะครับถูกบดขยี้โดยผู้ที่มีสติปัญญาเหนือกว่าอย่างตระกูลซือมา ในปีถัดมานะครับอ๋องแห่งวุยก๊กคนปัจจุบันโจยอยลูกของโจผีนะครับก็สิ้นพระชนม์ลงและลูกของเขาโจหองสืบทอดบัลลังก์ต่อไป เมื่อการสิ้นพระชนม์ของโจยอยมาถึงนะครับซือมายี่และโจสองได้รับการเสนอชื่อให้เป็นที่ปรึกษาของจักรพรรดิองค์ใหม่ โดยในเรื่องนี้นะครับนายพลหัวหน้าทหารโจสองนะครับกลัวว่าซือมายี่เนี่ยจะได้รับอำนาจมากยิ่งขึ้นด้วยเหตุผลนี้ เขาทำให้ซือมายี่เนี่ยแปลกแยกนะครับและวางแผนที่จะยึดอำนาจของวุยก๊กด้วยตัวของเขาเอง ในขณะเดียวกันนะครับซือมายี่ได้ตัดสินให้โจสองเนี่ยเป็นคนไว้ใจไม่ได้ครับและสังเกตการกระทำของเขาอย่างเงียบๆห้าปีต่อมานะครับโจสองมองเห็นถึงความสำเร็จทางการทหารของเขาครับและยกกองทัพเพื่อไปบุกจ๊กก๊กในทันที เพื่อตอบสนองต่อคำสั่งของโจสองนะครับเขาสั่งให้ซือมายี่เนี่ยส่งลูกๆของตัวเองมาช่วยอีกแรงหนึ่ง มันเป็นความเชื่อของเขาครับที่ว่าการได้เห็นการต่อสู้โดยตรงเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับพวกเขาในการเรียนรู้นะครับ ดังนั้นซือมาซูครับซือมาเจียวกาอุยและก็จางชุนหัวได้เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่ภูเขาชงฉูนะครับ สิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่ท่ามกลางยอดเขาฮั่นตงครับที่ซึ่งวีรบุรุษมากมายเนี่ยได้ล้มตายต่อหน้าพวกเขานะครับ มาผมขอเลือกเป็น บุตรคนที่สองของซือมายี่แล้วกันครับซือมาเจียวนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเทียบกับพี่ชายของเขาแล้วนะครับเขาจะเป็นคน ที่รักสนุกนะครับไม่ค่อย
I'm sure I can find better ways to spend my time.
ชอบการเมืองสักเท่าไหร่ เจ้าลอง
Can't you try to look the part a little more?
พิจารณาให้มาก ขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ
Hmm?
If people think you a fool,
ผู้คนจะคิดว่าเจ้าโง่นะ
it will invite trouble.
มันจะเป็นปัญหาในภายหลัง
But you're the only one here.
แต่ท่านเป็นคน เดียวนะที่อยู่ที่เนี่ย นี่ข้า
Besides, I really am.
คงจะ โง่จริงๆสำหรับท่านแหละนะ เฮ้ย
Fine, play the fool for now.
ก็ได้ เชิญเล่นอะไร โง่ๆไปก่อนแล้วกัน แต่ในไม่ช้านี้
But
หรอกนะ
soon enough, you will need to rule the land.
เจ้า จะต้องเป็นผู้ปกครองแผ่นดินนี้
Ugh.
นี่ท่านไม่เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมเนี่ย
Change, do you?
ท่านก็ยังคิดว่าข้าก็ยังไม่โตอยู่ดีนั่นแหละนะ ไม่ช้า
Or later, my lord,
ก็เร็วไอ้หนู
I will make you see the truth,
ข้าจะ ทำให้เจ้าเห็นความจริงเอง
no matter what it takes.
ไม่ว่ามันจะแลกด้วยอะไรก็ตาม มาครับ ส่วนคนนี้ครับเขามีชื่อว่ากาอุนนะครับ เป็นทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์ของเราแล้วก็พี่ชายของเราด้วยนะครับ ซือมาซู ในศึกครั้งนี้แม่เราก็มาด้วยนะครับ จางชุนหัว ซือมายี่จะไม่ได้มาด้วย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ส่วนคนนี้ครับ โจซอง เป็นญาติห่างๆกับโจยอยนะครับคนนี้ มา เราก็จะมาเริ่มกันเลยครับ โดยบทสนทนาระหว่างซือมาเจียวแล้วก็กาอุนเนี่ยเขาก็จะสื่อไปในในว่ากาอุยเนี่ยอยากจะให้ซือมาเจียวนะครับ ก็คือเห็นคุณค่าของงานที่ทุกคนเนี่ยทำบ้างนะครับ เพราะว่าซือมาเจียวเนี่ยเขามองว่ายังไม่ถึงตาเขานะครับ ก็ไหนจะซือมายี่แล้วก็ไหนจะพี่ชายเขาอีก แล้วก็ก่อนจะถึงมือเขาเนี่ยมันก็อีกนานนะครับทำไมเขาต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆด้วยเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากาอุนเนี่ยเขาก็อธิบายไปว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยซือมาเจียวก็จะได้ขึ้นครองราชย์แทนพวกนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเผื่อมันมีเหตุการณ์คับขันอะไรเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าลำบากอะไรมากมายนะครับ หนำซ้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าซือมาเจียวยังทำตัวแบบว่ารักสนุกไปวันๆอยู่แบบนี้ครับ คนอื่นก็จะมองว่าซือมาเจียวเขาเป็นคนไม่ได้เรื่องเป็นคนโง่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ซือมาเจียวเนี่ยเขาก็เถียงไปเลยว่ากาอุนเนี่ยมองเขาเป็นเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ขนาดนี่เขาโตแล้วนะเนี่ยยังมองเขาเป็นเด็กอีกเหรออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนคนนี้ครับมาใต้ เป็นลูกพี่ลูกน้องของม้าเฉียวนะครับ ถ้าเกิดถามว่าม้าเฉียวไปไหน ก็ตายแล้วครับ ตายไปนานแล้ว มา เดี๋ยวกับม้าใต้หน่อยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยขออุ้ยโต้ไป มา มาใต้เหรอ เอ้าหันหลัง หันหลังทำไม เอาไม่โดน ถีบไม่โดน มาใต้ มานี่นี่ขอเล่น <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว นี่เลย ถ้าเปลี่ยนอาวุธ โดยตัวของซือมาเจียวเนี่ยเขาจะครบเครื่องมากเลยนะครับ ก็สมแล้วครับที่เป็นเผ่าของจินก๊ก <laughs> มีแต่ตัวโกงๆ ซือมาเจียวเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่แบบเอาตัวรอดเก่งนะครับ แล้วก็ skill เขาเนี่ยจะมี skill เพิ่ม buff เพิ่มเกราะด้วยนะครับ แล้วก็ skill เคลื่อนที่เรียกได้ว่ามีครบหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โกงตัวหนึ่งเลย เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากเลยนะฮะ ซือมาเจียว เรียกชื่อเขามากๆที่ผมหิวไข่เจียว <laughs> ตอนนี้ก็คือเราโดนล้อมนะครับ มันเข้าแผนของเกียงอุยนะครับ ถึงขงเบ้งเขาจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย แต่เขาก็ได้ฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่เกียงอุยนะครับ ให้สานต่องานของเขา ก็เกียงอุยเนี่ยด้วยความที่เขารักขงเบ้งแบบรักแบบศิษย์กับอาจารย์นั่นแหละครับ เขาก็เลยจะทำความฝันให้เป็นจริง แต่ว่ามันพยายามแล้ว มันได้แค่นี้ครับผม อืมโต้ไป เอ้ย ส่วนคนที่ถือ ถือเอ่อคล้ายๆมีดสั้นนารูโตะอยู่เนี่ย <laughs> เขามีชื่อว่าอ๋องหยวนจีนะครับ เป็นภรรยาของเรา ชื่ออ๋องหยวนจีเนี่ยมันความหมายของมันก็คืออ่าสาวงามในตาเศร้าสร้อยนะครับ ความหมายของเธอเนี่ย ไปแล้วไปตรงนั้นต่อกันเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 หลงหลงตัวหลง เจอนี่หน่อยเป็นไงมุโซกลางอากาศเฮ้ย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  เอ้ย คือตอนนี้ยังไม่ใช้คำว่าจิ้นก๊กนะครับยังใช้วุ้ยก๊กอยู่นั่นแหละ ก็ในบทสนทนาเนี่ยเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นคำว่าวุ้ยก๊กวุ้ยก๊กอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ตั้งเป็นจิ้นก๊กนั่นแหละครับตอนนี้แค่ตอนนี้นะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ตั้งแล้วนะครับเพราะว่า อยากจะสถาปนาก๊กของตัวเองขึ้นมาครับไม่อยากไปอยู่ใต้อานัตใครอะไรประมาณนี้นะครับซึมายี่ มาเฮ้ยเฮ้ยอืมอุ้ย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 ตีโคตรแรงไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ทำให้ซือมาเจียวเกือบตายแบบนี้มันต้องสุดยอดมุโซสวนอ้าว สุดแมปนะครับ สุดแมปแล้วก็มานี่มาอืม อืออือ เรียบร้อยครับ ซือมาเจียวกับอ๋องหยวนจีนะครับเธอเนี่ยมีลูกกับซือมาเจียวชื่อว่าซูมาเอี่ยมนะครับ ซึ่งซูมาเอี่ยมเนี่ยจะเป็นคนที่ ก็คือครองแผ่นดินสุดท้ายแล้วครับ ก็ ก็คือจบเรื่องของสามก๊กแล้ว ก็คือมาจบที่รุ่นของซูมาเอี่ยมนี่แหละครับ ก็คือจบบริบูรณ์ประมาณนั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าเพิ่ม buff หน่อยเป็นไงเฮ้ยอืมนี่ครับโอ้โหทุกทุก skill คือคือมีหมดเลย <laughs> อืม ถือว่าครบเครื่องครบเครื่องมากๆเลยเนี่ยโหโคตรโกง โกงจัดโกงจัด ถ้าเพื่อนๆถามว่ายังมีตัวที่โกงกว่านี้ไหมครับเผ่านี้ผมบอกเลยว่ามีครับและหลายตัวด้วย อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเฉยๆนะ ก็มาให้ดูคร่าวๆก่อน อืม ผมยังไม่ได้เล่นจางจุนหัวเลยนะครับ คุณแม่ของเรานั่นเองเห็นเธอสวยๆแบบนี้นี่อย่าไปโดนอย่าไปโดนเธอตกเอานะครับเพราะว่าเธออายุจะห้าสิบแล้ว ตอนผมมองครั้งแรกนี่ก็ ก็มองว่าเธอเป็นคนที่มีอายุคนหนึ่งนะครับแต่ทำไมหน้าตาสวยๆ คนนี้ใครเนี่ย มันเป็นใครเฮ้ย ตอนนี้คนที่เป็นจักรพรรดิของวุยก๊กอยู่เนี่ยก็คือโจยอยนะครับเป็นลูกโจผี ก็ซือมายี่เนี่ย เขาก็คิดที่จะยึดอำนาจแล้วนะครับแต่ว่ารอโอกาส รอโอกาสก่อน ตอนนี้อย่าพึ่งครับ เวลามันยังไม่สมควรที่จะยึดอำนาจสักเท่าไหร่ ยึดอำนาจเอาเองครับ ประมาณนั้น โอเคประตูเปิดแล้ว ดูซิมันเป็นใครไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นใครมันเป็นใครเฮ้ยนี่มัน ตระกูลไอ้นี่นี่หว่า อ่าตระกูลอะไรวะลืม <laughs> ลืม ผมลืมนะครับขออภัยครับ มันติดมันติดอยู่ที่หัวครับ โอ้ยนี่เจอท่านี้หน่อย มุโซขั้นสองนะครับอืม อุ้ย โอ้โหแค่นี้เองเหรอ อะไรวะเนี่ย อืมทำไมมุโซมันธรรมดาอยู่ อืม ถีบหน่อย เอา ถีบไม่ถึงหรือถีบไม่โดน เอาไม่ถึงอีก เอาช่างมันครับ เอานี่ก็ได้ ถ้าเพิ่มบัฟมหาภัยนะครับ อืม เอ้ย ยังอยู่อีก เออ ตายซะ ตายซะ ถีบหน่อย นั่นแหละ เยี่ยม อืม โอเคครับ ตอนนี้ก็คือเรา เราต้องหนีก่อนนะครับ ต้องพาโจซองเนี่ยหนีไปก่อน คือถ้าเกิดว่าในตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย ซือมายี่เขาก็ไม่ได้ไว้ใจโจซองมากครับ เพราะว่า โจซองเนี่ยเป็นคนที่จงรักภักดีกับวุยก๊กนะครับ เขาเชื่อว่าตระกูลโจนะครับก็คือของโจผีนั่นแหละ จะเป็นคนที่ครองวุยก๊กอย่างแท้จริงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ซือมายี่บอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันหมดยุคไปแล้วอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยคิดว่า โจซองเนี่ยเป็นพวกหัวโบราณนะครับ ก็เลยจะกำจัดทิ้ง แต่ว่าแหมมันยังไม่ถึงเวลาก็รอก่อนอะไรพวกนี้นะครับ มันยังไม่ถึงเวลาก็ขอให้รอก่อน ก็ซือมายี่เนี่ยในใจลึกๆเขาก็จะกำจัดไอ้พวกที่มาเห็นต่างกับเขาหมดนะครับ คล้ายๆกับระบอบเผด็จการนะครับ แต่ว่าไอ้ระบอบเผด็จการแบบเนี้ยหรือว่าคอมมิวนิสต์เนี่ย มันมีข้อดีแค่ข้อเดียวเองนะครับ นั่นก็คือมันจะทำให้ ประเทศแล้วก็ประชาชนเนี่ยเป็นระเบียบนะครับ นั่นแหละ มันก็มีประโยชน์แค่นั้นแหละฮะ ไอ้เผด็จการแล้วก็ไอ้คอมมิวนิสต์เนี่ย เพราะว่าผมหาประโยชน์จากมันไม่ได้เลยนอกจากเรื่องนี้นะครับ ที่ทำให้ประเทศเป็นระเบียบ ประมาณนั้นฮะ อืม อุ้ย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 เฮ้ยไม่เข้า หนังเหนียวไหมล่ะ เมื่อกี้เข้านิดเดียวเองนะ เดี๋ยวรอมันยิงมาอีกที โอ้โห ตั้งนานเพิ่งซูมมาเนี่ย อย่างกับข้าไม่เห็น ข้าเห็นแล้ว อือ เราหยุดแล้ว แต่ท่านนั่นแหละ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดยิงอีก อือ นี่ไง <laughs> นี่คือวิชาเอาตัวรอดนะครับ สเก็ตมันไปเลย เฮ้ย โอ้ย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 หลังแอนหลังแอน เฮ้ย ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ โอเคครับ น่าจะโอเคแล้วแหละ ทีนี้เราก็ต้องไปเคลียร์ตัวปลาหินข้างบนนะครับ มันจะปลาหีอะไรนักหนา เดี๋ยวไปเคลียร์เขาก่อน เดี๋ยวนะ ปั๊มเกตมูโซก่อนครับ ขอปั๊มหน่อย ขอปั๊มหน่อย มา เออ นั่นแหละ ลบลบลบ ทำไมอยากโดนดาบมารของข้า ซึ่งมาเจียวเขาเป็นธาตุน้ำแบบธาตุน้ำหมดเลยนะครับ ธาตุน้ำจ๋าๆเลย ไอ้พวกที่มันเป็นธาตุไฟมาสู้กับเราเนี่ย มันก็จะแพ้นะครับ อืม เอาเฮ้ย ไปไหนอะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เตะลูกบอลลิงไปไหน อืม เฮ้ย เฮ้ย เอา มองหน้า มองหน้า <laughs> มองหน้าเดี๋ยวจับสเก็ตซะเลย อุ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เอา เอาเรื่องอะอืม หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ชึบ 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 เอาซิ เอาซิ ใครอยากสู้อีกมา อืม มองหน้าทำไม นี่ไง เอ้ย ทำอะไร ลงไป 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 เอาลงไปแล้วครับ หมด เอายังเหลืออีก นี่เลย นี่เลย ให้คนเดียวเลย อือ เป็นไง ถือว่าเป็น เป็นบุญนะเนี่ย ที่โดนมุโซของซือมาเจียวนะครับ มาเหลือใครอีก ใครจะมาสู้ เอ๊ะทำไมเพื่อนเรามันมาช้ากันจัง อันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ มาถึงนานแล้ว เอาเร็วๆ มาเร็วๆ มีใครบ้างเนี่ย มีกาอุนนะครับ อองหยวนจี แล้วก็ ซึมาซูครับ
I cannot let you
แล้วก็จางชุนหัว เฮ้ย อันนี้มันอุยซีนะครับ ภรรยาของขงเบ้ง ก็ในตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย จากที่ขงเบ้งเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เธอก็เหมือนกับว่าจะไปใช้ชีวิตตามชนบทนะครับ แล้วก็หมดอายุขัยไปตามกาลเวลาอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ในเกมนี่รู้สึกว่าจะไม่ให้เธอพักผ่อนง่ายๆนะครับ ไหนๆขงเบ้งก็ตายแล้วก็เอาเธอนี่แหละมาเป็นหัวหน้าแทนนะ ก็มาเป็นหัวหน้าคู่กันกับเกียงอุยนั่นแหละครับ ผู้สืบทอดพิชัยสงครามต่อจากขงเบ้ง อันนี้แจ็คเก็นน็อต ทุกครั้งที่ อุยซีเขาปรากฏตัวมาเนี่ย มันก็ต้องมีเครื่องพ่นไฟอันเนี้ยตามเธอมาด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แม่งโคตรน่ารำคาญเลยครับไอ้พวกเนี้ย ดูซิมันจะเป็นใครตรงเนี้ย มีไหม เอ้าแฮหัวป้าน เอ้าแฮหัวป้านก็มาเหรอ แฮหัวป้านมาตอนไหนเนี่ย แฮหัวป้านเขาเป็นลูกชายแฮหัวเอียนนะครับ ก็สาเหตุที่เขามา อยู่ในจิ้นก๊กผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับ เพราะอะไร อุ้ยนี่มัน เด็กรุ่นใหม่แห่งจ๊กก๊กนี่หว่า อันนี้กวนซกแล้วก็กวนอิงผินนะครับ นี่มาเจอเด็กรุ่นใหม่แห่งจิ้นก๊กหน่อยอุ้ยตีอุ้ยไม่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 อย่านะอย่านะนี่เลย สุดยอดมุโซไปเลย มา เจอดาบพลังน้ำเลย สาดน้ำให้ชุ่มฉ่ำอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ถึกใช้ได้ กวนอิงผินนี่ในบรรดาสี่พี่น้องตระกูลกวนแล้วนะครับ ก็เธอเนี่ยเป็นคนที่มีพละกำลังมหาศาลที่สุดแล้ว ตอนแรกผมก็คิดว่ากวนเป่งเนี่ยมีพลังเยอะสุดแล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ กวนอิงผิน พลังเธอนี่ บอกเลยว่า พลังช้างสารสิบตัวรวมกันซะอีกนะครับเนี่ย โอเคครับถึงแล้วทางออก ทีนี้เราก็ต้องให้โจซองเนี่ย มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วภารกิจก็ผ่าน นั่นแหละแค่นั้นแหละ ภารกิจนี้ก็แค่หลบหนีเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไป เข้าไป เข้าไป เออ
I am spent.
เรียบร้อยครับ
I refuse to look after him anymore.
จบแค่นั้น โจสองก็หนีได้สำเร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ คลิปอาจจะมาช้าหน่อยครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ว่างนะครับ เพราะว่ามีปัญหากันที่ทำงานนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Whether it's with battles or people, I always get my way.